นายฮ้อยพัน ตอนที่ 2 ผจญสางดง สวัสดีครับ คณะของนายฮ้อยพันเคลื่อนย้ายออกจากลำตะคองด้วยความพร้อมเพรียงในยามเช้า ก่อนที่แสงของดวงตะวันจะสาดแสงแรงกล้า ทั้งคนทั้งควายดูจะเดินช้าลง เมื่อเริ่มเดินขึ้นเขาน้อยซึ่งเป็นช่วงต้นๆที่จะต้องผ่านไปสู่หุบเขาและป่าใหญ่ที่อยู่ข้างหน้า แม้ว่าเขาน้อยจะเป็นลักษณะสันเนินไม่สูงมากนัก แต่ก็ทำให้การเดินทางช้าลงกว่าเส้นทางที่ผ่านมา เพราะเป็นที่ราบและทุ่งนาเป็นส่วนใหญ่ 3 วันต่อมาก็ลุล่วงถึงหนองสาหร่ายในยามบ่าย นายฮ้อยพันซึ่งเดินนำหน้าขบวนร้องบอกให้หยุดพักค้างคืนณที่นั่น เพราะเห็นสภาพภูมิประเทศที่เหมาะสมและมีร่องรอยของพวกนายฮ้อยกลุ่มอื่นๆพักค้างคืน เอาละ คืนนี้เราจะพักที่หนองสาหร่าย รีบนำควายลงกินน้ำแล้วนำไปตอกหลักพักรวมกันอยู่ที่โขดหินโน้น เพราะเป็นที่โล่งพอที่จะเป็นที่พักของควายได้ทั้งหมดและดูแลได้ง่าย ส่วนพวกเราก็ให้พักที่ลานหินที่ถัดออกมา เสร็จแล้วก็รีบหาฟืนมาก่อไฟให้เพียงพอจนถึงรุ่งเช้า ดวงจันทร์ข้างขึ้นส่องสว่างตั้งแต่หัวค่ำ เพียงดวงตะวันลับสันเขา สรรพเสียงรอบข้างก็ดังระงมไพร แสงไฟวับแวมจนมองเห็นหน้าของทิดสิงห์กับเสียงคำพาที่รับหน้าที่เป็นเวรยามผลัดแรกนั่งคุยกันเบาๆ พลางหันหน้ามองออกไปรอบๆที่พัก ซึ่งถัดออกไปจากด้านหลังของโขดหินนั้นจะเป็นแนวป่าและร่องน้ำ ประมาณ3 ทุ่มกว่าๆท่ามกลางความเงียบสงัดด้วยว่าสรรพเสียงที่ระงมไพรตั้งแต่หัวค่ำได้เงียบลงอย่างกระทันหัน บัดนี้สภาพแวดล้อมโดยทั่วไปสงัดวังเวงไร้เสียงของสรรพสิ่งใดๆนอกจากเสียงหายใจและพูดเบาๆของทิดสิงห์กับเสียงคำพา ด้วยว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตของการเป็นนายฮ้อย และการเดินทางผ่านป่าผ่านเขาลำเนาไพรที่ต่างจากการต้อนควายออกไปเลี้ยงในท้องนาที่บ้าน จึงไม่เกิดความสงสัยใดๆต่อสรรพเสียงที่กำลังดังอยู่เซ็งแซ่แล้วเงียบลงแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย แต่ก็มีความสงสัยอย่างหนึ่งขึ้นมา เสียงคำพามองออกไปรอบๆและมองเลยออกไปในป่าที่อยู่ถัดจากโขดหินออกไป แล้วหันกลับมามองหน้าของทิดสิงห์ ที่กำลังเคี้ยวข้าวจีแบบไม่ค่อยใส่ใจต่อสภาพแวดล้อมที่กำลังเป็นอยู่ในขณะนี้มากนักพลางเอ่ยถาม ทิดสิงห์ ได้กลิ่นอะไรไหม ใช่ ข้าก็สงสัยอยู่ว่ามันเป็นกลิ่นของอะไร เมื่อตอนหัวค่ำก็ไม่เห็นว่าจะมีกลิ่นอะไร แม้ตอนที่เราเข้ามาถึงก็ไม่มีแปลกนะ ทิดสิงห์พูดพลางหันออกไปมองรอบๆที่พัก ดูเหมือนว่ากลิ่นมันจะหนักขึ้นนะเองว่าไหม ใช่ หนักขึ้นจนท้องไส้ข้าปั่นป่วนไปหมดแล้ว ยังไม่ทันที่คนทั้งสองจะพูดคุยหรือซักถามอะไรกันต่อไปอีก พลันเสียงพรึบพรับของฝูงควายที่กำลังนอนและลุกขึ้นส่งเสียงร้องพร้อมกับหันรีหันขวางบ้างก็กระโดดจนหลักที่ตอกผูกหลุดถอนเหมือนจะตกใจกลัวและวิ่งหนีอะไรสักอย่างแล้ววิ่งสวนกันไปมาจ้าละวันอื้ออึงโกลาหล แม้หลักมนที่นายฮ้อยพันตอกไว้ก็หลุดถอนล้มไปหลายหลักด้วยว่าถูกเท้าของควายสะดุดด้วยความชุลมุน นายฮ้อยพันพร้อมด้วยคนที่กำลังนอนสะดุ้งตื่นแล้วรีบลุกออกมาสมทบกับทิดสิงห์และเสียงคำพา นี่มันกลิ่นสาบสางของเสือนี่ สักพักกลิ่นสาบสางของเสือก็จางหายไป นายฮ้อยพันพร้อมด้วยคณะต่างพากันวิ่งไล่จับควายซึ่งบัดนี้ท่าทีตื่นกลัวได้อ่อนลงแล้วและนำมาผูกไว้ในจุดเดิม เจ้าก้านวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาหานายฮ้อยพันแล้วบอกว่านายฮ้อยควายของข้าหายไปตัวหนึ่ง พูดพลางก็สังเกตเห็นน้ำตาไหลเป็นทางสะท้อนแสงจากกองไฟ นายฮ้อยพันพร้อมด้วยทุกคนบ้างก็ใช้ไฟฉายบ้างก็ใช้ดุ้นฟืนออกเดินสำรวจไปรอบๆบริเวณของที่พักก็เห็นรอยเสือขนาดชามข้าวปรากฏให้เห็นปะปนอยู่กับรอยเท้าของควาย และปรากฏให้เห็นรอยครูดของดินที่เสือลากเอาควายของเจ้าก้านออกไปด้วย เจ้าก้านเห็นแล้วก็ยืนแข็งทื่อน้ำตาก็ไหลออกมาไม่ขาดสายพูดออกมาได้คำเดียวควายของแม่ พรางก็มีอาการสะอื้นจนกายสั่นแต่ก็ไร้เสียงแห่งความอ่อนแอ นายฮ้อยพันเดินเข้ามาจับไหล่แล้วบีบเบาๆข้าเสียใจด้วยว่ะก้าน แล้วพรุ่งนี้เช้า ข้าจะพาเองออกตามนะ เผื่อว่ามันจะรอดกลับมา ตอนนี้ก็ให้สงบจิตสงบใจไว้ก่อน เมื่อจากการผูกควายและเหตุการณ์กลับคืนสู่ภาวะปกตินายฮ้อยพันก็นำทุกคนมานั่งข้างกองไฟ ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงัดของสภาพแวดล้อม พร้อมกับบรรยากาศของความรันทดหดหู่ของผู้ติดตาม นายฮ้อยพันก็ได้กล่าวออกมาว่าที่ควายมันตื่นตกใจจนเกิดความโกลาหลนั้นก็เพราะว่า มันได้กลิ่นสาบสางของเสือ แม้จะยังไม่เห็นเสือออกมา แต่ด้วยสัญชาตญาณของความกลัว จึงพากันพยายามจะวิ่งหนีจนเกิดอื้ออึงโกลาหลชุลมุนกระโจนทะยานจนหลักที่ตอกผูกไว้นั้นหลุดถอนออกมา แม้หลักมูลที่ตอกป้องกันไว้ก็พลอยหลุดถอนออกมาด้วยเช่นกันด้วยเท้าของควายที่วิ่งชุลมุนนั้น เมื่อหลักมนถอนออกมาเสือจึงสามารถจู่โจมเข้ามาในเขตที่พักได้ รุ่งเช้า ข้าจะออกตามไปนะเพื่อจะมีหวังบ้าง แต่ถ้าจะออกติดตามตอนนี้ก็เสี่ยงเกินไป เพราะในป่าในยามนี้มืดมากจะสังเกตสังกาอะไรก็ยากและอาจจะเป็นภัยอันตรายต่อพวกเราและควายที่เหลือเพราะเสือมันอาจจะย้อนกลับมาอีกเพราะเป็นยามค่ำคืนแต่ถ้าเป็นเวลากลางวันเสือมันจะอยู่ในที่ของมันและจะออกมาหากินในยามค่ำคืน พรุ่งนี้ตั้งแต่เช้าตรู่ทิดสิงห์เสียงคำพาและเจ้าก้านไปกับข้า ส่วนคนที่เหลือให้ดูแลอยู่ที่พักเอาตามนี้นะ จากนั้น ทุกคนก็เข้ามากล่าวปลอบใจเจ้าก้านที่ยังมีอาการเศร้าโศกเสียใจไม่หายแต่ก็มีท่าทีดีขึ้น แล้วพากันหลับนอนรอบกองไฟ คงเหลือแต่ทิดอ้มซึ่งบัดนี้หายจากอาการเป็นไข้แล้วและจานมาที่ทำหน้าที่เป็นเวรยามต่อไปจนสว่าง เช้าตรู่วันต่อมา นายฮ้อยพันพร้อมด้วยทิดสิงห์เสียงคำพาและเจ้าก้าน ก็ออกติดตามควายที่ปรากฏรอยถูกเสือลากครู่ตามพื้นดินออกไปทางป่าด้านที่ทอดยาวไปทางเขาที่มองเห็นลิบๆทางทิศตะวันตก เมื่อเดินข้ามร่องน้ำที่หนาแน่นด้วยป่าบอนไปได้สัก200 เมตรก็สังเกตเห็นป่าหญ้าและต้นบอนล้มเป็นทางยาวลงไปข้างลำห้วย สังเกตดูเห็นกลุ่มแมลงวันบินอยู่ฝักไขว่ เมื่อเข้าไปดูก็ทำให้ทุกคนสลดหดหู่ใจ เพราะเห็นซากควายของเจ้าก้านถูกแทะกินเหลือแค่หัวลำตัวและขาหลังเป็นบางส่วน เจ้าก้านรีบถลันเข้าไปแล้วเอามือจับเขาควายของตัวเองพลางก็นั่งสั่นสะท้านน้ำตาไหลเป็นทางแต่ก็ไม่มีเสียงร้องไห้ออกมาแม้แต่น้อย สะอื้นพรางกัดฟันดังกรอดกรอดจนโหนกแก้มนูนขึ้นมาปรากฏให้เห็นความเครียดแค้นพร้อมกับเสียงละล่ำละลักกระท่อนกระแท่นออกมาควายของแม่ที่วาดหวังตั้งใจจะนำเงินไปจัดงานบวชให้ข้าไม่มีอีกแล้วแม้ว่าข้าจะต้องขายมันแต่ข้าก็สงสารมัน พูดแล้วก็ซบหน้าลงบนหัวของเจ้าควายเคราะห์ร้ายนั้นพลอยทำให้นายฮ้อยพันทิดสิงห์เสียงคำพาพูดอะไรไม่ออกได้แต่กลืนน้ำลายลงคอสลดหดหูใจต่อภาพที่เห็น นายฮ้อยพันเดินเข้าไปจับไหล่ของเจ้าก้านแล้วบีบเบาๆเหมือนจะกระตุ้นเรียกสติของเจ้าก้านให้กลับคืนมา ข้าก็เสียใจไม่น้อยไปกว่าเองหรอกว่าก้าน แต่มันก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว ข้าเข้าใจในความรู้สึกของเอง ทำใจเถอะนะหลาน เองยังเหลือควายอีก3 ตัว คงจะพอจัดงานบวชของเองได้ละ พูดจบนายฮ้อยพันก็ประคองเจ้าก้านยืนขึ้น พลางร้องบอกทิดสิงห์กับเสียงคำพาเข้ามาช่วยกันลากซากควายขึ้นไปวางไว้ที่ลานดินเหนือขึ้นไปอีกสักเล็กน้อย แล้วช่วยกันหาฟืนสุมทับซากควายแล้วจุดไฟเผา เพื่อไม่ให้เสือมันหวนกลับมากินซากที่เหลือได้อีก เมื่อกลับมาถึงที่พักด้วยความหดหู่ใจ ทุกคนที่รอฟังข่าวเมื่อทราบข่าวก็ต่างเข้ามาปลอบใจเจ้าก้านซึ่งยังมีน้ำตาไหลให้เห็น จนทำให้เพื่อนร่วมทางพลอยสลดใจไปตามๆกัน ทำใจเถอะว่าก้าน งานบวชของเองนะ ก็พวกข้านี่แหละจะเป็นอีกแรงหนึ่งที่จะช่วยวะ จานมากล่าวปลอบใจพร้อมกับเดินเข้ามาตบที่ไหล่ของเจ้าก้านเบาๆหลังจากกินข้าวกินปลาและเห็นว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วนายฮ้อยพันก็ร้องบอกให้ออกเดินทางได้ เสียงนกกาส่งเสียงร้องตามแมกไม้รายทางรับแสงตะวันที่กำลังแผดแสงแรงกล้าขึ้นทีละน้อยทีละน้อย อีเก้งที่กำลังยืนกินลูกมะขามป้อมข้างทางร้องปึ๊บและกระโดดแพร้วข้ามพุ่มเล็บแมวหายวับเข้าไปในป่าไผ่ด้วยความตื่นตกใจกับเสียงคนและเสียงควายที่ค่อนข้างอึกกระทึกอย่างกับกองทัพที่กำลังจะออกรบ แสงแดดก็แรงกล้าทั้งขาคนและขาควายก็อ่อนล้า ด้วยเส้นทางในบางช่วงลาดชันจนต้องฝืนยกขาเดินแสงแดดต้นเดือนเมษานี่ถ่วงการเดินทางของคณะนายฮ้อยพันลงไปไม่น้อย พอเห็นว่าแดดร้อนเกินกว่าจะฝืนทนก็ต้องหลบพักข้างทาง ปล่อยให้ฝูงควายลงกินน้ำและเลาะเล็มกินหญ้าหรือนอนเคี้ยวเอี้ยงใต้ร่มไม้บ้างเพื่อจะได้มีกำลังเดินทางต่อไปทั้งคนก็จะพลอยได้พักไปด้วย เมื่อเห็นว่าแสงแดดลดความร้อนแรงลงบ้างในยามบ่าย ก็ออกเดินทางต่อกว่าจะผ่านหนองไผ่ล้อมคลองทรายและตะเคียนทองก็ใช้เวลาเดินทางตั้งหลายวัน นายฮ้อยพันเดินออกหน้าคณะโดยมีเจ้าก้านเดินอยู่ข้างควายถัดออกมาไม่ห่าง พอเดินทางเข้าหุบเขาที่หนาแน่นด้วยแมกไม้โขดหินและเถื่อนถ้ำพลันควายทุกตัวก็หยุดเดินอย่างกระทันหัน แสดงอาการตระหนกตกใจกลัวแหงนหน้าสะบัดหัวเสียงลมจากจมูกดังฟืดฟาดฟืดฟาดบ้างก็ร้องแง่แง่ถอยหลังกรูดกรูดแม้จะดึงเชือกผลักก้นอย่างไรก็ถอยหลังกรูดกรูดไม่ยอมเดิน เอาพยายามนำควายออกจากหุบเขานี้ให้ได้เรายังมีเวลาพอที่จะเดินทางไปถึงกลางดงได้เพราะเหลืออีกไม่กี่กิโลเมตร ขืนอยู่ตรงนี้จนตะวันคล้อยต่ำหรือตกดินอันตรายมากเอาพยายามหน่อย นายฮ้อยพันร้องกำชับเพราะอาการของควายเป็นแบบนี้แสดงว่าได้กลิ่นของอะไรสักอย่าง แต่เท่าที่สังเกตดูนั้นไม่มีกลิ่นสาบสางของเสือแต่แปลกทั้งที่พยายามเอาจมูกควานหากลิ่นก็ไม่ปรากฏกลิ่นใดๆที่จะเป็นอันตรายนอกจากกลิ่นดอกพะยอมป่าที่หอมอบอวนอยู่ไม่ห่าง ทุกคนพยายามบังคับต้อนฝูงควายให้เดินไปข้างหน้าซึ่งมันค่อนข้างยากลำบากแสนเข็ญอย่างรีบเร่งจนเหงื่อใครไหลย้อยไปตามๆกันเพราะกว่าควายจะออกเดินแบบฝืนๆได้แต่ละตัวก็เล่นเอาหมดแรงเหมือนเดินทางมาแล้วเป็นเดือน ในที่สุดจนตะวันบ่ายคล้อยก็ผ่านพ้นหุบเขานั้นออกมาอย่างทุลักทุเล ก็ลุล่วงถึงกลางดงซึ่งห่างจากหุบเขาที่ผ่านมาไม่ถึง10 กิโลเมตร ดวงตะวันก็จวนเจียนจะเข้าสู่เวลาพลบค่ำก็มาได้ลานโล่งข้างหุบเขาและหน้าผาซึ่งสังเกตเห็นร่องรอยของผู้เดินทางใช้เป็นที่พักค้างคืนชั่วคราวก็ตกลงเอาสถานที่แห่งนี้เป็นที่พักหลับนอน นายฮ้อยพันเดินสำรวจไปรอบๆแล้วร้องบอกออกมา ทั้งคนทั้งควายให้จัดที่พักข้างหน้าผานี่นะ จัดที่นอนของคนและควายอย่าให้ห่างกัน ที่นอนของพวกเราก็เอาโบราณหินเหนือฝูงควายเข้าไปทางหน้าผานั่นแหละจะได้สังเกตสภาพแวดล้อมได้สะดวก ส่วนเวรยามให้หาฟืนมาก่อกองไฟที่ด้านหน้านี้นะ มีอะไรเข้ามาจะได้ผ่านเวรยามก่อนที่จะเข้าไปสู่ที่นอนของคนและของควาย หลังจากพากันกินข้าวเสร็จไม่ถึงชั่วโมงดวงตะวันก็ลับหายจากขอบฟ้าและขุนเขา คอนเสิร์ตเซ็งแซ่กล่อมพงไพรตั้งแต่หัวค่ำบัดนี้ยังดังระงมท่ามกลางความมืดมิดของรัตติกาล ทิดหมานกับจานมานั่งอยู่เวียนยามพลางคุยกันเบาๆไปตามเรื่อง แสงสว่างจากเปลวไฟส่องให้เห็นใบหน้าตลอดทั้งอากัปกิริยาของคนทั้งสองได้อย่างชัดเจน แต่หากมองออกไปรอบๆบริเวณที่พักแล้วมองเลยเข้าไปทางแนวป่าและหลังผาหินกลับมืดมิดเหมือนอยู่คนละโลก ทิดหมานมองซ้ายมองขวาและมองเข้าไปข้างๆหน้าผาซึ่งเห็นแต่ความมืดมิด ด้วยจิตใจที่จินตนาการในความหวาดระแวงของคนที่กลัว จานมา รู้สึกว่ามันเงียบไหม ทิดหมานถามเหมือนอยากทำลายความเงียบในความหวาดระแวงของตนเอง อ้าว ก็มันไม่ใช่อยู่กลางตลาดเช้า แล้วจะไม่ให้มันเงียบได้อย่างไร เองก็เห็นอยู่นี่ไอ้นี่ถามแปลกๆก็นั่นสิข้าว่ามันเงียบเกินไปนะปะโถเอ้ยมันก็เงียบเท่าที่มันจะเงียบได้นั่นแหละวะ นี่มันกลางป่ากลางดงชัดๆนี่ข้าว่านึกกลัวขึ้นมาละสิทิดหมานเอ้ย จานมาพูดตะคอกใส่เบาๆแล้วกระเซ้าต่อว่า เมื่อกลัวนักพรุ่งนี้ก็จูงควายของเองกลับบ้านไปคนเดียวนะ <laughs> โอ้ยลุง ถ้าจูงควายกลับถึงจะรอดจากเส้นทางที่เราผ่านมา ก็คงไม่รอดจากด้ามเสียมของเมียข้าแน่ละ ลุงจานก็พูดออกมาได้ <laughs> จานมาหัวเราะแทนคำพูดอย่างเข้าใจ เดินหน้าก็ยาก ถอยหลังก็ไม่ได้เลยนะทิดหมานเอ้ย นายฮ้อยพันยังคงนอนคิดพิจารณาเหตุการณ์เมื่อตอนจะผ่านหุบเขานั้นมา ว่ามันน่าจะมีสาเหตุมาจากอะไร คิดไปคิดมาก็รู้สึกเหมือนว่าจะมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งคอยติดตามมาจนถึงบัดนี้ หรือว่า คืนนี้จะมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้น คิดแล้วนายฮ้อยพันก็ลุกขึ้นจากที่นอนสะพายย่ามและถือเอาหวายอาคมเดินออกมา แล้วเดินสำรวจไปรอบๆที่พักเหมือนจะไม่ไว้วางใจในบรรยากาศของค่ำคืนนี้ นายฮ้อยไม่ง่วงหรือครับเห็นเหนื่อยมาทั้งวัน จานมาร้องถามด้วยความเป็นห่วงและสงสัยอ๋อยัง เดี๋ยวก็กลับไปนอนต่อแล้ว สังเกตและสำรวจในทุกด้านให้ดีนะอย่าคุยกันเพลินล่ะ นายฮ้อยพลันกล่าวกำชับแบบไม่ค่อยไว้วางใจนักครับนายฮ้อยกลับไปนอนเถอะไม่ต้องห่วงหรอก จานมากล่าวตอบพลางมองตามหลังนายฮ้อยพันที่เดินกลับเข้าไปนอนแล้วหันกลับมามองทิดหมานเหมือนจะเตือนอยู่ในที บรรยากาศในคืนมืดมิดท่ามกลางแสงหิ่งห้อยพร่างพรายและหมู่ดาวพลันคอนเสิร์ตที่กำลังระงมไพรก็เงียบลงจนไม่ทันจะสังเกต จานมายังงกงกเงินอยู่กับการขยับดุ้นฟืนเข้าในกองเพื่อไม่ให้อ่อนแสง ในขณะที่ทิดหมานได้แต่หันวอกแวกซ้ายขวากับความรู้สึกเหมือนมีใครกำลังยืนมองดูอยู่ข้างๆบริเวณที่พัก เมื่อมองออกไปด้านข้างของหน้าผาก็แลเห็นดวงไฟเล็กๆสีแดงคู่หนึ่งขนาดลูกมะนาวลอยแทรกผ่านความมืดมิดพลางขยับไปขยับมาเหมือนมันมีชีวิตและเคลื่อนไหวได้ พอทิดหมานจ้องมองเจ้าดวงไฟสีแดงคู่นั้นเพียงชั่วอึดใจก็เกิดความรู้สึกใจหายว่าเคว้งคว้างเหม่อลอยควบคุมตัวเองไม่ได้ แต่หูได้ยินเสียงร้องสั่งออกมาจากดวงไฟสีแดงคู่นั้น เดินไปถอดหลักมนออกให้หมด เดินไปถอดหลักมนออกให้หมด ทิดหมาน ลุกเดินตัวแข็งทื่อไปช้าๆตรงไปที่ตอกหลักมนด้านชายป่าข้างหน้าผา ในขณะที่จานมา ก็มัวแต่ก้มก้มเงยเงยงุ่นง่านอยู่กับการก้มเอาปากเป่าถ่านไฟเพื่อที่จะจี่ข้าว เลยไม่ได้สังเกตว่าเกิดอะไรขึ้นกับทิดหมาน เมื่อเงยหน้าขึ้นจากการเป่าถ่านไฟพลางหันมาทางทิดหมานนั่งก็เห็นแต่ความว่างเปล่า อ้าวเฮ้ย ทิดหมานมันไปไหนของมันวะ อย่าบอกนะว่ามันเดินไปเยี่ยวรถหลักมนอีก พอหันมาไม่พบทิดหมานนั่งอยู่ข้างๆจานมาก็เลยหันซ้ายแลขวา มองหาได้สักพักในขณะที่ทิดหมานได้ถอดหลักมนออกมาแล้วตั้งสองหลัก และกำลังจะก้มถอดหลักมนเป็นหลักที่สาม จานมามองไปเห็นก็รีบร้องตะโกนห้ามอย่างตกใจ หยุดนะทิดหมาน นั่นเองจะทำอะไรนะ ถอดหลักมนออกมาทำไม แต่ช้าไปแล้วทิดหมานได้ก้มถอดหลักมนหลักที่สามออกมาโดยไม่รับรู้ต่อเสียงร้องห้ามของจานมา ซึ่งกำลังวิ่งเหยาะๆเข้ามาหาพรัน เสียงหวีดร้องก็ดังก้องไปทั่วบริเวณพร้อมกับร่างดำทะมึนเหมือนหมีควายก็กระโจนพุ่งออกจากเงามืด เข้าในเขตของที่พักพรางเดินสี่ขาเหมือนหมีควายแล้วยืนสองขาหวีดร้องจนแก้วหูจะแตกจานมาตกใจสุดขีดร้องเสียงหลงในขณะที่ทิดหมาน ยังยืนตัวแข็งทื่อไม่มีความรู้สึกใดๆ ร่างทะมึนยักษ์เหมือนหมีควาย แต่มันตัวใหญ่กว่าหมีควายเกือบ3 เท่า มีขนยาวรุงรังไปทั้งตัวดวงตาสีแดงทั้งสองลุกวาวเต็มไปด้วยอำนาจแห่งอสูรกายยามอ้าปากร้องหวีดก้องจนมองเห็นเขี้ยวยาวแหลมคมหน้าหวาดหวั่นพรั่นพรึงจนสุดจะกล่าว เสียงร้องของเจ้าร่างทะมึนนั้นแผดก้องจนทำให้นายฮ้อยพันและคนที่กำลังนอนหลับอยู่นั้นตกใจตื่นแล้วเสียงแห่งความตกใจกลัวก็อื้ออึงก้องหน้าผา นายฮ้อยพันคว้าเอาย่ามและหวายอาคมกระโจนออกจากที่นอนพลางหันกลับไปบอกคนที่กำลังตกใจกลัวข้างหน้าผาอย่างละล่ำละลัก ทุกคนอย่าออกมานะให้ขยับเข้าไปอยู่ข้างหน้าผา สั่งแล้วก็ออกวิ่งเข้ามาหาจานมาที่กำลังยืนตะลึงอ้าปากค้างอยู่หันไปมองทิดหมานที่ยืนถัดออกไปไม่ห่างนักก็เห็นยืนตัวแข็งทื่ออยู่แบบไม่รู้ร้อนรู้หนาว เมื่อมองไปยังร่างทะมึนที่กำลังยืนแผดร้องหวีดแทงแก้วหูพรางเดินย่างสามขุมเข้ามาหาคนทั้งสองนายฮ้อยพันเห็นแล้วก็ร้องออกมาสั้นๆพรางหันมาร้องบอกจานมากับทิดหมานให้เข้าไปรวมอยู่ข้างหน้าผากับพวกสางดงจานมาทิดหมานรีบไปอยู่ข้างหน้าผากับพวกเร็ว จานมารีบห่อตะบึงเข้าไปรวมกับพรรคพวกที่ยืนอกสั่นขวัญแขวนอยู่ข้างหน้าผาในขณะที่ทิดหมานยังยืนทื่ออยู่ที่เดิมเหมือนไม่รับรู้ต่อคำสั่งของนายฮ้อยพันเมื่อสักครู่ นายฮ้อยพันรีบร้องบอกอย่างละล่ำละลักอีกครั้งแต่ทิดหมานก็อยู่ในอาการเดิม จากประสบการณ์ผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างโชคโชนนายฮ้อยพันก็รู้ได้ทันทีว่าทิดหมานนั้นต้องมนต์สะกดของเจ้าสางดงเข้าให้แล้ว ไม่มีเวลาแล้ว นายฮ้อยพันก็ล้วงเอาข้าวสารเสกจากในย่ามแล้วหว่านเข้าใส่ทิดหมานจนสะดุ้งเฮือกในขณะที่เจ้าสางดงนั้นก็ย่างสามขุมเข้ามาใกล้เต็มที ทิดหมานพอสติคืนกลับมาก็ทำหน้าตาเลิกลักเลิกลักแต่พอหันไปเห็นเจ้าสางดงที่อยู่ห่างจากตัวไม่ถึง4 วาก็ร้องเสียงหลงเหมือนหัวใจจะหล่นไปที่ตาตุ่มจนนายฮ้อยพันรีบร้องบอกอีกครั้ง วิ่งเข้าไปรวมกับพวกที่ข้างหน้าผาเร็ว โดยไม่ต้องบอกซ้ำทิดหมานร้องเอะอะเหมือนคนร้องไห้วิ่งกระโจนเข้าไปรวมกับพรรคพวกปานหนังกำลังภายใน นายฮ้อยพันมีสติมั่นคงไม่หวั่นไหวยืนประจันหน้ากับเจ้าสางร้ายในใจก็คิดว่า ศึกคราวนี้ใหญ่หลวงนัก พรางล้วงเอาข้าวสารเสกขึ้นมาบริกรรมแล้วเป่าพรวดลงไป3 ครั้งพลันร่างเจ้าสางดงก็เคลื่อนเข้ามาไม่ถึง4 วา นายฮ้อยพันรีบสะบัดข้าวสารเสกออกจากมือเข้าใส่เพื่อทำลายจังหวะแล้วรีบกระชากเอาหวายอาคมออกจากฝักด้านหลัง เจ้าสางดงเมื่อถูกข้าวสารเสกก็ชะงักกันแหงนหน้าหวีดร้องโหยหวนก้องกระทบหน้าผาดังหึงหึง นายฮ้อยพันไม่ยอมเปิดโอกาสให้เจ้าสางดงนั้นเข้าจู่โจมได้ก็กระโจนหวดหวายอาคมเข้าก้านคอเจ้าสางดง จนเกิดประกายเพลิงลุกวาบ เจ้าสางดงร้องหวีดเซถลาออกทางด้านข้าง แล้วหมุนตัวกลับมาหวีดร้องอย่างโกรธแค้นพลันกระโจนเข้าเอามือตะปบไหล่ของนายฮ้อยพันจนกระดอนแล้วพุ่งกระโจนเข้าจับไหล่ทั้งสองของนายฮ้อยพันยกขึ้นเหวี่ยงฟาดลงพื้นดังสนั่น จนหวายอาคมหลุดจากมือทุกคนที่ยืนตัวสั่นอยู่ข้างหน้าผาร้องออกมาแบบใจหาย นายฮ้อยพันกลิ้งหลุนหลุนล้มลุกคลุกคลานรีบเหวี่ยงย่ามเข้าเฉวียงบ่าแล้วรีบล้วงปืนลูกซองก้าวแบบทำมือออกยิงสวนกลับในขณะที่เจ้าสางดงนั้นพุ่งเข้าหาแบบย่ามใจ จนหงายหลังล้มทั้งยืนเสียงดังสนั่นเพียงชั่วอึดใจมันก็รีบลุกขึ้นสะบัดหัวอ้าปากแยกเขี้ยวร้องหวีดลั่นด้วยความโกรธแค้นแต่ทว่า กระสุน9 เม็ดของปืนลูกซองสั้นไม่อาจจะระคายผิวของมันได้เลยเพียงแต่ทำให้มันเกิดการชะงักงันเท่านั้น นายฮ้อยพันเมื่อเห็นดังนั้นก็รีบเก็บปืนเข้าในย่ามแล้วเอามือล้วงเข้าใต้ชายเสื้อ กระชากเอามีดหมอออกจากเอวแล้วยกขึ้นใส่หัว เจ้าสางดงยังคงเดินย่างสามขุมเข้าใส่พรางอ้าปากแยกเขี้ยวร้องหวีดตาลุกวาวอย่างโกรธแค้น พอเจ้าสางดงเข้ามาใกล้ไม่ถึง3 วา มันก็กระโจนพุ่งเข้าใส่นายฮ้อยพันปานสายฟ้าแลบ นายฮ้อยพันซึ่งยืนเตรียมพร้อมอยู่แล้วก็ยกมีดหมอแทงสวนถูกใต้ลิ้นปี่ของเจ้าสางดงจนร้องลั่นพงาหงายล้มทั้งยืนพรางส่งเสียงหวีดแผดลั่นสะท้านไปทั่วขุนเขาและแนวไพร เลือดสีดำไหลทะลักสะท้อนกับแสงไฟจนเห็นดำมะเมี่ยม แต่ก็ยังหยุดมันไม่ได้ เจ้าสางดงถลันลุกขึ้นหวีดร้องอย่างโกรธแค้นแล้วโจรทะยานเข้าใส่นายฮ้อยพันอีกครั้งอย่างบ้าคลั่ง นายฮ้อยพันซึ่งมีสติตั้งมั่นรอทีอยู่แล้ว ก็ยกมีดหมอแทงสวนจนมิดด้าม เข้าตรงขั้วหัวใจของเจ้าสางดงจนแผดร้องหวีดโหยหวนล้มหงายตึงแล้วรีบพลิกตัวลุกขึ้นพุ่งหายไปกับความมืดในทันใด เสียงเจ้าสางดงแผดร้องหวีดโหยหวนห่างออกไปห่างออกไปเท่าที่สังเกตดูเหมือนว่า มันจะย้อนกลับไปทางหุบเขาที่ฝูงควายตื่นตระหนกเมื่อตอนบ่ายที่ผ่านมา และนายฮ้อยพันก็คาดว่าในหุบเขานั้นจะต้องมีสักแห่งที่เป็นที่อยู่ของมัน นายฮ้อยพันเดินเข้ามานั่งข้างกองไฟแล้วถอนหายใจอย่างโล่งอก แล้วยื่นมือรับเอากระบอกน้ำจากเจ้าก้านขึ้นยกใส่ปากดังอักอักอักเสร็จแล้วก็กล่าวออกมาว่า นี่แหละที่เขาเรียกว่าสางดงหรือผีสางดง รูปร่างก็คล้ายๆกับหมี แต่ตัวมันใหญ่กว่า มีขนปกคลุมรุงรังไปทั้งตัว มันเกิดจากผู้มีเวทมนต์ที่ไปทำผิดครูผิดข้อห้ามหรือที่เราเรียกว่า ผิดคลำ แล้วกลายเป็นอสุรกายที่มีรูปร่างหน้าตาอย่างที่เราเห็นกัน สางดงมันชอบกินเลือดและหัวใจทั้งของคนและของสัตว์ แต่ที่ร้ายกาจอันตรายยิ่งนักก็คือ ถ้าผู้ใดไปจ้องตามันแม้เพียงชั่วอึดใจ ก็จะต้องเวทมนต์สะกดของมันและอยู่ใต้อำนาจของมันอย่างที่ทิดหมานได้รับ มันคงจะตามเรามาตั้งแต่ออกจากหุบเขาแล้วและคอยหาจังหวะที่จะเข้าจู่โจม เมื่อทิดหมานได้ยินก็นั่งก้มหน้าแบบหวาดหวาดเพราะยังไม่คลายจากอาการหวาดผวา นายฮ้อยพันได้กล่าวกำชับอีกว่า ขอให้พวกเราเข้มงวดเคร่งครัดในการเฝ้าเวรยามให้มากกว่าเดิม แม้ในคืนนี้และคืนต่อๆไป ให้ใส่ใจเฝ้าสังเกตทั้งสภาพแวดล้อมกับทั้งคนทั้งควาย อย่าให้พลั้งเผลอให้คิดอยู่เสมอว่าทุกเส้นทางทุกพื้นที่นั้นล้วนมีภัยอันตราย แล้วมันจะกลับมาอีกไหมครับนายฮ้อย เสียงกำพาเอ่ยถาม เท่าที่ดูมันโดนมีดหมอถึงขนาดนั้นก็คงไม่ได้กลับมาอีกนะ นายฮ้อยพันกล่าวแบบยิ้มเล็กน้อย ที่อยู่ของมันน่าจะเป็นแถวนี้ไหมครับ ทิดสิงห์เอ่ยถามด้วยความสงสัย เมื่อพวกเราได้ยินเสียงร้องของมันกลับไปทางหุบเขาที่ควายตื่นตระหนกก่อนที่พวกเราจะมาถึงที่นี่ข้าคิดว่า มันจะต้องมีที่อยู่ในที่แห่งใดแห่งหนึ่งในบริเวณหุบเขานั้น อาจจะเป็นถ้ำก็ได้ ถ้าพวกเราสังเกตสภาพโดยทั่วไปจะเห็นว่า บริเวณหุบเขานั้นเงียบจนผิดสังเกตและดูลึกลับมาก มิน่าล่ะ ควายทุกตัวจึงตื่นตระหนกไม่ยอมเดิน จานมากล่าวทิ้งท้าย เอาละ ใกล้สว่างแล้ว ใครยังง่วงก็กลับไปนอนต่อได้ ใครไม่ง่วงจะนั่งจี่ข้าวเป็นเพื่อนเวรยามก็ได้นะ อ๋อ เป็นไงทิดหมาน หัวใจยังอยู่ไหม หรือเจ้าสางดงเอาไปกินแล้ว นี่คือบทเรียนนะ ต่อไปอย่าได้เผลอ ทิดหมานมองหน้านายฮ้อยพัน แล้วพยักหน้ายิ้มแย่แย่ จานมานั่งอยู่ตรงข้าม ก็พูดแซะออกมาว่า ทิดหมานเอ้ย รักษาหัวใจกลับไปให้เมียให้ได้นะ อย่าให้สางดง มันเอาไปกินเสียก่อนล่ะ ทิดหมานทำหน้าค้อนควับ แล้วแทรกตัวเข้ามานั่งกลางวง พลางทุกคนก็ส่งเสียงหัวเราะออกมาพร้อมกัน ขอให้ท่านพบแต่สิ่งที่ดีงาม ได้แต่สิ่งที่ดีงามตลอดไป ขอขอบพระคุณครับ